พี่ได้บูชามาเองคราวเนี้ยพี่ได้บูชามาเองจากวัดเลยมาละเขาจะเริ่ม
สวดทุกวัน
ป้าเขานึกถึงตาไข่เนี่ยเนี่ยใครใครใครจำอะไรพี่
เออ <chuckles>
พี่พรได้ก็จะรู้ป้าเขานึกถึงตาไข่เขาอุทิศบุญกุศลเอาละเราก็
อุทิศ อุทิศบุญให้ตาไข่ทุกวันเลย
เอา ก็ก็ที่ก็ที่ก็ที่ป้าให้หนูไปไงโปกมะขามลงเล็กๆหรอเขาไม่เห็นนะ
<chuckles> เขาไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เอาเธอจะเก็บไว้ไหนเอาละพี่เป็นคนไม่สบายใจไงพี่เป็นคนที่แบบเอาละถ้าเขาบอกว่าไม่เห็นไม่ได้เดี๋ยวต้องไปหาก็เลยไปหาในพานของเขาที่เขาเคยเอามาโชว์นะที่เยอะมากเลยพระเต็มพานเลยไปหาค่อยๆดึงออกดึงออกแล้วก็ไม่มีไอเราเอาแล้วไม่มีแล้วอยู่ยังไงทำยังไงไปหาของเราบ้างในหิ้งในอะไรค้นยังไงแบบโอ้โหเพราะว่าหิ้งพี่ต้องใช้เวลาหน่อยนะเพราะว่าพระเยอะ
อา ๆ อา ไม่เจอเพราะว่าใช่พระวิวเป็นโอ้โฮ เยอะมาก
เยอะมากค่อยๆเพราะว่าพี่จะเรียงดีอะไรพี่จะแยกหมดแหละอันนี้อยู่อย่างนี้ไม่มีคุณทุกคนไม่มีเลยในลิ้นชักอะไรก็ไม่มีหายังไงก็ไม่เจอ
ก็เลยคิดว่าอยู่กับครูแน่
เออคิดว่าโอ้เธอเธอต้อง
ๆอา ถ้าอยู่กับครูต้องหาประมาณ สาม เดือน
สามเดือนก็ไม่น่าจะเจอ
<chuckles> ไม่น่าจะเสร็จ <chuckles>
สามเดือนก็ไม่น่าจะเจอทุกคน
เออ เยอะมากเลย
<coughs> คราวนี้อ่าคราวนี้พี่ก็เลยเอ๊ะยังไงวะยังไงดีเราไม่สบายใจเนาะคราวนี้อุ้ยแล้วบูชาไหมแค่แค่เหรียญเดียวด้วยองค์เดียวด้วย
อืม
แล้วคราวนี้โอ้ราคาก็ไปขนาดไหนแล้วเนี่ยไม่เจอ
ราคา อ๋อ เขา เอ่อ อา ๆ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 สำหรับคนที่เขาเล่นพระเหรอ?
ไม่ได้คำว่าคำว่าราคาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าห่วงเรื่องราคาหมายถึงว่าเฮ้ยมันหาไม่ได้ในราคาที่เราได้เราบูชามาแล้วนะตอนนั้นหลักไม่ไม่กี่บาทเอง
อา อ๋อ อืม อาๆ
หลักร้อยนะ
อา
โอ้คราวนี้ก็หาหาไงก็ไม่เจอหรือสองครั้ง
อา อา
ไม่เจอโอ้ยเก็บยังไงเราก็ไม่สบายใจยังไงจะเจอวะเอาละในที่สุดไม่กี่วันนี้
อา อืม
สวดมนต์สวดมนต์เสร็จปุ๊บด้วยความไม่สบายใจเนาะแล้วบวกกับขอโทษนะอันนี้ความความเชื่อส่วนบุคคลบวกกับตะไคร่อาจจะแบบว่าเออไอ้ไอ้นี่มันมันไม่สบายใจเว้ยอะไรเงี้ย
อืม
ช่วยมันหน่อยวะอะไรเงี้ยเนาะช่วงช่วงที่สวดมนต์อยู่อะพี่ก็นึกถึงท่านแหละแล้วก็อุทิศว่าตาไข่ถ้าเผื่อว่าตาไข่อยู่ที่บ้านเนี่ยให้ให้ผมเจอด้วยนะอะไรเงี้ยบอกท่านแต่ว่านั่งนั่งเหมือนกับสมาธิในการสวดมนต์แล้วก็นึกแวบนึกแวบไปคุณเชื่อไหมว่าภาพของกล่องของเหรียญน่ะกล่องจะเป็นสีเขียว
อืม
เนาะพี่หนุ่ยถ้าพี่หนุ่ยถ้าถ้าใครเสิร์ชเจอเนาะปีหกสองนะกล่องจะเป็นสีเขียวคุณเชื่อไหมว่าผมเห็นอยู่ในอยู่ตอนตอนเราอ่าในนิมิตเหมือนเหมือนอันนี้อันนี้ไม่ได้อวดอะไรนะคือมันเห็นจริงๆคือเห็นนี่เอกล่องกล่องเหรียญนี่แหละอยู่วางอยู่ในตู้ในตู้ไม้ในตู้ไม้ลึกๆแอบแอบไว้แล้วก็จะมีอะไรแบบบังๆอยู่เสร็จปุ๊บผมรู้เลยว่ายังไงก็อยู่ในในชั้นที่ที่เราเก็บพระไว้เป็นใต้หิ้งพระคราวนี้เราก็พอสวดเสร็จอุทิศบุญกุศลอะไรเสร็จปุ๊บ
ในนิมิตน่ะในตอนนั่งสมาธิ อา
ค้นหาเลยกลางคืนน่ะประมาณห้าหกทุ่มแล้วเอาวะไม่เจอยังไงก็จะรื้อออกมาให้หมดแหละแล้วค่อยเรียงใหม่ดึกก็ช่างมันอะไรเงี้ยคุณเชื่อไหมว่าตู้ที่ผมหาครั้งแรกเลยอ่ะคือตู้ที่แบบว่ามั่นใจครั้งแรกเลยคือคือต้องอยู่ตรงเนี้ยแต่ไม่เจอ สองสาม ครั้งก็ไม่เจอผมก็เลยไปไปหาตามลิ้นชักใหม่ไปดูตามลิ้นชักเพราะว่าไอ้ตู้ตู้ที่คิดว่าหาดีแล้วน่ะเอาไว้ที่หลังเออเดี๋ยวค่อยมาหาไปหาตามลิ้นชักใหม่ไม่เจอยังไงก็ไม่เจอรื้อของออกมาก็ไม่เจอไปเปิดตู้สุดท้ายละอ่ะเอานี้แหละแล้วพระเยอะซะด้วยก็เลยโหเราจะรื้อออกมาเลยใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าเอ๊ะภาพที่เห็นอยู่อยู่ในหลืบๆก็เลยเปิดแฟลชโทรศัพท์ส่องเข้าไปโอ้โหคุณขนลุกวาบเลยองค์เดียวองค์เดียวตะไคร่องค์เดียวองค์นั้นแหละ
อยู่ตรงนั้นองค์เดียว
อยู่อยู่ตรงมุมตรงที่ภาพเห็นเลยคุณภาพที่เห็นในในนิมิตตอนสวดมนต์น่ะ
ใช่
คือวางอยู่ตรงนั้นเลยขนลุกมากจนแบบว่าโอ้ตะไคร่อยู่นี่แบบจะจะมาปลุกพี่พรก็กระไรอยู่ก็เลยว่า
แต่มาเล่าแต่เช้าเลย
แบบดีใจ
โทรมาด้วย โทรมาด้วย
เออโทรมาด้วยโทรมาด้วย
ครูนั่งสมาธิเสร็จพอดี
อ่าดีใจมากแบบว่าอุ้ยตะไคร่แบบมั่นใจมากคือแบบอุ้ยมาพร้อมกับอะไรหลายๆอย่างที่ดีมากก็เลยตื่นมาเล่าให้พี่พรฟังว่านี่พี่พรนี่เหรียญเนี่ยเอาเก็บไปเลยนะเนี่ยเจอแล้ว
อืม
เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่เคยเจอเลยพี่ไม่เคยให้เขาเลยอะไรเงี้ยอ้าวเหรอเคยยื่นให้แล้วนะอะไรเงี้ย
จำไม่ได้เพราะว่าใจมันยังไม่ได้คิดอะไรตอนนั้น
แต่ก็เลยแต่ อ่าใช่แต่สรุปแล้วไม่เป็นไรอ่ะมันไออดีตมันผ่านมาแล้วใช่ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เจอท่านแล้วอะไรเงี้ยเราก็โอ้โหอนุโมทนาแบบคือมันเป็นเรื่องที่เรื่องที่เราเรามองไม่เห็นเนาะแต่ว่ามันก็มันก็เกิดขึ้นจริงได้นะครับ